กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับก็ผมสแสแบงแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทโกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านทาการล้างรอบแรกแล้วนะครับเดี๋ยวดูสิครับเดี๋ยวดนเห็นรอยดำปีอยู่เหมือนกันกนะครับท่านจะไม่เท่าไหร่นะครับ ล้างแค่รอบเดียวนะครับท่านยังต่ําต้องสามรอบถึงสี่รอบครับถึงจะออกหมดแต่ยังไงก็ไม่หมดอยู่ดีครับแต่มีจำนวนน้อยนิดมากกว่านี้นะครับท่านสวยงามนะครับสรับเหรียญนี้ครับท่านเราไปดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับผขวปนนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินเ่ยครับท่านส่วนดล้วในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยบนลูกลูกพ่อท่านดูที่ครับคมชัดเจาะมากครับ โอ้ไม่มีการสื่อเลาอเลยเลยนครับเนี่ยสุดยอดจริงครับท่านภูมิพลอรุเจดีิ์อยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังกองรัชการที่เก้าครับท่านมาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียนี้โอ้โหสุดยอดครับท่านดูสิครับไม่มีรอยบุบระบี้อะไรเลยครับควรกลใจเลยครับดูสิครับสุดยอดมากสวยงามมากนะครับแบบนี้ครับเป็นชัดเจนเลยนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นไงบ้างครับเนี่ยประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาเนี่ยสำหรับอักษรเบลนี้ทำาำหรับเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน พอสอบัห้ารอยสี่ิบเอ็ครับท่านโอ้โหติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับปีสองหสี่หนึ่งเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับหายากมากกว่าที่เจอได้เนี่ยครับเนี่ยเหรียญนี้มูลค่าไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยสูงมากเลยนะครับเนี่ยติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปางวัดดุลลาบาลามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำชวใหญ่ได้ร่างจุดสิบบาทไทยก็สิบบาทอาลเบีนะครับสำหรับจุดซื้อขายครับตรงนี้ครับปีสี่หนึ่งนี้คือปีปศอย่างเดียวเลยนะครับอย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับติดอยู่ที่อันดับที่สามของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่สามเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านดูสิครับใช่ไหมเก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญแล้วปล่าครับ มองอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผมว่า9 7 0 0 0สนเหรียญแน่นอนเลยครับท่านปี2541ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูข้อมือเต็มๆครับ9 8 0 0 0เหรียญครับท่านไม่ใช่เกินหมื่นเหรียญครับ8 0 0 0มเหรียญครับท่านอยู่ในคู่มือของผมเนี่ยนะครับท่านในดัชนีดัชนีนั้นเขาอยู่ที่เหรียญละ2,000บาทครับท่าน2,000เลยนะครับส่วนนี้ที่ผ่านกันใช้ยนั้นอยู่ที่เหรียญละ500ถึง800บาทเลยนะครับ